อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องของเรานะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาเติมอาหารด้วงรอบที่สามนะครับ อันนี้ก็น่าจะอายุราวๆสามสิบวันได้แล้วนะครับ คิดว่านะฮะไม่ได้จดไว้นะครับ ถือว่าด้วงดกมากนะครับ ดกเอาการอยู่นะครับ ก็ยังมีตัวเล็กปะปลายบ้างนะครับ นี่กำลังลอกคราบเนี่ย ที่เขาว่าด้วงเผือกด้วงเผือกกันนะฮะ ไม่ใช่นะครับ อาหารก็ยังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าการเติมขั้นตอนเติมอาหารรอบที่สามเนี่ย เราแล้วเราก็มาเลือกอาหารออกนะครับ บางส่วนนะครับ นี่อาหารก็ยังดีอยู่ดีด้วยไม่ดีด้วยนะครับ แต่มันไม่มีกลิ่นเหม็นนะหอมมากนะครับ เอาออกนิดหน่อยนะครับ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็เลี้ยงรวมกันไปเลยนะครับ ไม่ได้คัดออกนะครับ ตอนแรกว่าจะแยกขุนนะครับ ไม่แยกดีกว่า เลี้ยงอย่างนี้แหละ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา
ก็ใส่สาคูลงไปนะครับใส่นิดหน่อย ผมก็จะเติมไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แต่เติมบ่อยๆเอานะครับ รอบเนี้ยพอด้วงโตๆมันโตแล้วเนี่ย มันจะเติมอาหารไม่ต้องเยอะ มันจะกินอาหารหมดไวขึ้นนะครับ ประมาณห้าวันนะครับ แต่ไม่เกินเจ็ดวันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่กากหมูลงไปนะครับ แต่ตอนนี้หัวอาหารหมูผมหมดนะครับ ขอโทษทีนะฮะ ผมก็จะเติมอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะผมเลี้ยงแค่นิดเดียวนะครับ เพราะอาหารมันเริ่มหมดแล้วผมเติมไปก่อนครับ อาหารหมูหมดนะฮะ ปกติเราต้องใส่หัวอาหารหมูนะครับ สักครึ่งถ้วยก็ได้นะครับ ถ้วยเล็กๆ ประมาณเนี่ยนะครับ สักหนึ่งอันแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับ หรือว่าจะใส่สองอันก็ได้ครับ เราก็ใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำแล้วเราก็ก็ดูนะครับกะเอานะครับผมก็ไม่ได้ตวงนะครับผมก็จะใส่ไม่เยอะมากนะครับ เนี่ยนะฮะใส่ ใส่พอ หมาดๆนะครับขยำขยำดู แค่นี้ก็ได้นะครับแต่ในช่วงนี้มันหน้าร้อนนะครับผมก็จะใส่นิดนึง อากาศมันร้อนนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เดี๋ยวเอาพ่อแม่พันธุ์ลงกัน เอ้ยไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ย เอาด้วงลงนะครับ เอาลงเลย นี่ ครับก็จะประมาณนี้นะฮะแต่ด้วงผมดกมากนะครับ ดกเหลือเกินนะครับ เต็มหน้าอาหารเลยนะครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ปิดฝา เรียบร้อยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ